เอาละครับก็เอ้ยเสียงดัง เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Friday Night and Huggy Wuggy ตั้งเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปปรับปรุงตั้งค่าก่อน ว่าไม่รู้ผมถนัดปุ่มแบบไหนมาก กูเข้าผิดอันวะเนี่ย ผิดอันครับ อันไหนวะ ช่างแม่ง อันไหนวะเนี่ยกูช่างแม่งแหละ ผมกลัวว่ามันจะโหลดช้าผมกลัวว่ามันจะช้าเดี๋ยวขอตัดไป โอเคผมก็ตัดมาแล้วแต่ไม่รู้ว่ากูจะตัดไปทำเพื่อ โอเคจะ เพลงแรกเรามาเริ่มกันเลยว่าจะ โฮสแค่ไหน อยากโดนตีนว่ะ <laughs> กูไม่น่าไปท้าทายไอ้เชี่ยไม่เหมือนของคนอื่นนะ แหลกเกินแหลกแหลกโอ้ยเหี้ยแหลกแหลก ไม่แหลกมันก็เหี้ยแล้ว ค่อยเริ่มดีเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยใช้ได้ไหมวะ โอ้โหปุ่มโคตรดี กูจะไปผ่านล่ะ ไอ้กูฝึกมาแล้ว จากอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์ไปเดย์ไนท์ บ้านพ่อใครจะไปเล่นผ่านกูต้องปรับปุ่ม มันปรับปุ่มตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมปรับปุ่มเสร็จ เอาโอเคครับตอนนี้เราก็ปรับปุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คือไอ้ปุ่มที่มันต้องกดตรงหน้าจอเนี่ยมันง่ายกว่าครับ คือผมเล่นถนัดไง หน้าตาน่าเกลียด เด็กซ่อนมะเขือเทศมาหรือเปล่าวะเนี่ย เอาไม้มาจากไหนวะขโมยคนอื่นมาเหรอหรือไปซื้อจากบอร์ดเกมบอร์ดเกมมีไม้เยอะ มันใช้ได้ มาถึงนี้ก็เร็วอยู่นะ easy ครับ easy หลังจากที่กูไม่ได้เล่นนาน ฝีมือยัง ไม่ลดถอย ไม่ฝีมือเป็นไงฝีมือผมไม่ลดถอยอ่ะ ฝีมือมาจากไหนวะเนี่ยทำไมถึงไม่ลดถอย ขอพอ ขอผ่านก็พอ กูขอผ่านก็พอ ขอผ่านก็พอ เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดู สีนี้เริ่มมาแล้ว ผ่านหน่อยผ่านหน่อย โอ้ยกดไม่ถนัด สายตามองเดไม่ใช่กูมองสามสี Fuck ผมกดมั่วเมื่อกี้ ถ้าผมเอาจุดกดตรงแค่สีแดงผมว่าผมแพ้ ครั้งนี้ตั้งใจเล่น ไม่งั้นกูจะไม่ได้ ไม่งั้นคลิปนี้จะเป็นชั่วโมง ชั่วโมง อันนี้ตั้งใจเล่น ยากใช้ได้ เดี๋ยวผมจะตัดไป เมื่อกี้เริ่มใหม่ฮะ เมื่อกี้ ผมจะตาย ผมเลยเริ่มใหม่ จริงคุณดูไม่งั้นแหละที่จริงกูไม่รู้ไปกดเลย Easy เดี๋ยวกูก็พลาดเอง โอ้ เนี่ย คือไอ้ตรงสีชมพูผมไม่มองนะ ผมมองแค่สามสี มันเลยกดไม่ทัน นี่เพื่อนๆคงเห็น ผมไม่กดสีชมพู เฮ้ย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 จะแตกจะแตก มาแล้ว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 ทันรัวทันรัวทันรัวอย่าแตกอย่าแตก โอ้ยจะแตกจะแตก ยังไม่จบอีกเหรอ เสียงประหลาดว่ะเฮ้ย คนดูคงเห็นตั้งแต่แรกผมก็เห็น ลูกตาครับ มีคนแปลกหน้าเข้าไปแฝง ไอ้เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยสูงขนาดนี้ ผีเปรตวะเนี่ยไอ้เหี้ยผีเปรตผีภาพวะเนี่ย มาแล้ว easy easy แล้วเริ่ม easy แล้ว เอ้ย เกือบแตกเกือบแตก โอ้ยเชี่ยจะแตก ใจเย็น อย่าเพิ่งตอนรัวกูไม่ไหวอยู่ เกือบตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห คลิปนี้กูเป็นชั่วโมงแน่ เอ้ย